ครับสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็กลับเข้ามา ป่าแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาติดตามหาแม่ น้องนะครับก็วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับกลับมาติดตามหาแม่ให้น้องนะครับ ก็วันก่อนนู้นผมเข้ามาติดตามไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่ก็ ไม่เจอเลยนะครับ ไม่มีวี่แววว่าจะเจอเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าแม่น้องเนี่ยอยู่ตรงไหนกันนะครับ วันนี้ผมก็ได้ไป ยังสถานที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในหมู่บ้านเป็นศาล หมู่บ้านนะครับที่ชาวบ้านเขาเคารพนับถือมานะครับผมก็ไปได้บนบานศาลกล่าวเอาไว้นะครับก็ขอให้เจอ แม่น้องนะครับถ้าเจอแม่น้อง ผมก็จะเอาสิ่งของเครื่องไหว้นี้ไปบูชา ให้กับศาล ในหมู่บ้านนะครับ ก็วันนี้ผมก็มากับน้องอีกเช่นเคยนะครับก็เพื่อที่จะกลับไปติดตามหาแม่นะครับ เมื่อคืนน้องก็กลับไปนอนกับผมก็นอนร้องไห้อยู่ นะครับ พี่ๆคนไหนที่รับชมในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมแล้วก็น้องคนนี้ด้วยนะครับที่ซึ่งจะไปติดตามหาแม่เขานะครับ ครับงั้นเราไม่รอช้ากันเลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะครับ ไป ครับนี่ผมก็ กลับมาถึงสถานที่ที่เดิมนี่แหละครับน้องก็ยืนยัน ยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่า แม่เขาเนี่ยอาศัยอยู่ในป่า บริเวณแถวนี้แหละนะครับแต่เขาจำ แต่น้องเขาจำสถานที่ไม่ได้เองนะครับ ก็สาเหตุก็เพราะไอ้โจรป่ามันเดิน พา เลาะมาตามชายป่านู่นนะครับข้ามห้วยไปข้ามไปข้ามมาน้องก็ เกิดอาการสับสนนะครับจำไม่ได้นะครับ น้องเขาก็ยังยืนยัน กับผมอยู่เหมือนเดิมนะครับว่าเขาเลาะตามชายห้วยมานะครับ ผมก็ต้องกลับมายังจุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่กลับไปติดตามหาแม่ น้องเขานะครับ เมื่อคืนนี้ น้องนอนกับผมนะครับแต่น้องเนี่ยนอนผมสังเกตเห็นน้องนะครับนอนไม่หลับนะครับ มีความกังวลใจ อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ น้องเขาก็คงจะคิดถึงแม่เขานะครับ ก็วันนี้ก่อนที่ผมจะออกมาเดินทางมาอยู่ในจุดนี้นะครับ ผมก็ได้ไปเคารพสักการะ อ่าศาลในหมู่บ้านมานะครับก็ไปบนบานศาลเก่าเอาไว้นะครับ ขอให้เจอแม่น้องด้วยนะครับ ถ้าเจอแม่น้องผมก็ จะหาเอาสิ่งของ เส้นไหว้ไปให้กับศาลที่ในหมู่บ้านนะครับเป็นศาลที่ชาวบ้านเขาเป็น เป็นศาลที่ชาวบ้านเขาเคารพนับถือเป็นอย่างมากเลยนะครับ ผมก็ได้ไป จุดธูปจุดเทียนบนบานศาลเก่าเอาไว้นะครับ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ในพื้นป่าแห่งนี้นะครับ จงดลบันดาล ให้ผมกับน้อง ได้พบแม่น้องเขาด้วยนะครับ ไปหนูเองเดินไปเรื่อยๆยังไงวันนี้ก็ต้องเจอแม่เอง
แม่ แม่
เองพยายามเรียกไปเรื่อยๆเผื่อว่าแม่เองจะได้ยินเสียงนะ ทางนี้หนู เดินไป วันนี้ยังไงก็ขอให้เจอแม่เองนะ ผมก็พยายามขู่ร้องเรียกหาอยู่เหมือนกันนะครับเผื่อเขาจะได้ยินเสียงผมบ้างนะครับ หนูเองเดินช้าๆเองไม่ต้องรีบ รอลุงด้วย ยังไงวันนี้เองก็ต้องเจอแม่เอง ลุงมีความรู้สึกว่าเมื่อคืนนี้นะลุงฝันดีมากเลย ลุงฝันว่าลุงไปเจอนางไม้นะ มีรูปร่างหน้าตาที่สวยมากเลย ลุงมีลางสังหรณ์ว่าลุงจะต้องเจอแม่เองนะวันนี้
แม่ แม่
ไหนเองลงมานี่ดิมันยังไงวะเฮ้ย ไอ้หนูรอลุงด้วยไหน ใจเย็นใจเย็นไหนให้ลุงฟังเสียงก่อนที่มันมีใครเสียงเดินอยู่ข้างหน้าเปล่าวะ ไป เดินไปเดินไปเรื่อยๆยังไงวันนี้ก็ต้องเจอแม่เองให้ได้ ที่ผมต้องกลับมา บริเวณป่าแห่งนี้นะครับก็เป็นที่เดิมที่ผมมาหารอบ มาหาวันที่แล้วนู่นนะครับ เพราะว่าน้องเขาก็ยังยืนยันกับผมอยู่นะครับว่าแม่เขาอะ อยู่บริเวณป่าแห่งนี้นะครับ
แม่ โอโคเล
เฮ้ยไม่ต้องร้องไอ้หนู น้องตะโกนเรียกหาแม่น้องร้องไห้มาเลยนะครับพี่ เองไม่ต้องร้องไปไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็วันนี้ยังไงก็ต้องเจอแม่เอง ครับตอนนี้ผมกับน้องก็ได้เดินข้ามน้ำมาแล้วนะครับ มายังฟากห้วยนี่นะครับ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า มันเริ่มผิดสังเกตขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับพี่ๆผมเห็นร่องรอยบางบางอย่างแล้วนะครับ นี่นะครับมันเป็นรอย รอยเท้าคนเดินนะครับ ที่ย่ำอยู่บนหินนี่ครับที่มันมีรอยเท้าเปียกอยู่นี่นะครับ นี่นะครับ ซึ่งมันเดินไปก่อนหน้าผมยังไม่นานสักเท่าไหร่นะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นรอยเท้าของแม่น้องเขาหรือเปล่านะครับที่เดินข้ามน้ำมานี่นะครับ ไอ้หนูเว้ยเราเริ่มมีความหวังขึ้นแล้วนะเว้ย เองดูจากรอยเท้านี่นี่วะเนี่ยเนี่ยมันมี คนเดินผ่านมาทางนี้ด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ก้อนหินมันยังเปียกอยู่เลยเนี่ย เราจะเดินไปตามนี้เรื่อยๆก่อนนะครับ แต่เราพบเห็นรอยเท้า ของคนแล้วนะครับที่เดินข้ามห้วยมานี่นะครับ นี่นะมันเดินข้ามมาจากตรงนี้ ก็เห็นรอยเท้ามันด้วยนะครับ นี่ครับรอยเท้า เหยียบย่ำขึ้นไปตรงข้างบนนู่นนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็น ร่องรอยของ แม่น้องเขาหรือเปล่านะครับ ไอ้หนูเองส่งเสียงเรียกไปเรื่อยๆนะเผื่อว่าเป็นแม่เอง
แม่ แม่
ไปหนูไปเดินไปเรื่อยๆเดินไปช้าๆไป มันไม่แน่ใจว่าเป็นรอยเท้าของแม่เองหรือเปล่า เดินข้ามห้วยมาฝั่งนู้นนะครับ อ่าเป็น ร่องรอยของแม่เองก็ โชคดีนะ ไปหนูเดินไป ยังไงวันนี้ก็ต้องเจอแม่เองให้ได้นะ แต่ลุงมีความรู้สึกว่ายังไงวันนี้ก็ต้องเจอ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ลุงฝันดีมากเลย ไปเดินไปหนูไปเดินไป เฮ้ยหนูเองหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดหยุดหยุด มันคืออะไรวะ ไหนลองให้ลุงดูชัดๆอีกทีที่มันคืออะไรวะ เมื่อตะกี้นะครับ ผมเห็นพุ่มไม้ทางนู้นนะมัน มันไหวๆอยู่ทางนู้นนะเดี๋ยวผม สังเกตดูให้มันแน่ใจก่อนนะว่าเป็นอะไรกันนะครับ มันใช่แม่ของน้องหรือเปล่า เฮ้ยไอ้หนู ข้าได้ยินเสียงตะโกนเรียกหาเองแล้วนะเว้ย เฮ้ย ความหวังมีแล้วนะครับพี่ๆผมได้ยินเสียงแม่น้องเขาเรียกหาลูกเขาแล้วนะครับผมว่าน่าจะใช่นะ เดินไปทางนู้นแล้ว เฮ้ยมันใช่แม่เองหรือเปล่าวะ เอ็งเอ็งจำเสียงแม่เองได้ไหมไอ้หนุ่ม แต่ตอนนี้ผมยังไม่ปล่อยน้องวิ่งเข้าไปหาหรอกนะครับผมจะต้องดูให้มันแน่ใจก่อนนะครับว่า เฮ้ย ผมได้ยินเสียง เรียกหาเด็กเหมือนกันนะครับพี่ ผมว่าน่าจะใช่แม่น้องแล้วนะครับ แต่ก็ตอนนี้ผมก็ยังไม่ปล่อยน้อง ไปหาแม่ เขาหรอกนะครับผมต้องดูให้ไม่แน่ใจก่อนนะว่าใช่แม่น้องหรือเปล่านะครับ ผมได้ยินแต่เสียงนะพี่พี่ อยู่ทางนู้นนะครับพี่ไอ้หนูเอ็งตามมาใกล้ๆ แต่ลุงคิดว่าน่าจะใช่นะ นู่นนะพี่ เดินไปทางนู้นแล้วนะครับ เฮ้ยมันใช่แม่เองหรือเปล่าวะ ไอ้หนู ไปเดี๋ยวไปตามตามไปเรื่อยๆ ไปไปไป เผื่อว่ามันเป็นแม่เองนะเว้ย เฮ้ย ไอ้หนู เองได้ยินเสียงมันชัดไหมวะเฮ้ย ใช่แม่เองเปล่าวะ ใช่ไหมใช่เหรอ ใช่งั้นก็เป็นแม่เองนะสิอย่างนี้ก็ อย่างนั้นเรามาถูกทางแล้วนะพี่พี่ เราเจอแม่น้องแล้วนะครับ น้องบอกว่าใช่เสียงแม่น้องเขานะ นู่นแม่ผมได้ยินเสียงมาจากฟากห้วยนู่นนะครับ ไอ้หนู ลงมาเลยดีๆลงมาลงมา ลงมาลงมา มันเป็นเสียงแม่เองใช่ไหมวะ ใช่ไหมไอ้หนูมันเป็นเสียงแม่เองใช่ไหมเรียกมึงดิลองเรียก
แม่
เรียกดิ
แม่
นั่นมันมันเรียกตอบรับเองใช่บอกว่าเองลองเรียกใหม่ดิ
แม่
น่าจะใช่แล้วนะแม่ลูกน่าจะเจอกันแล้วนะเองเรียกเลยถ้าเป็นแม่เองจริงเองเรียกไปเลยเรียกไปเลย
แม่
เองไปหาเลย ไอ้หนูช้าๆดิ ใช่แม่เองไหม ผมว่าน่าจะใช่นะ พี่ๆครับแม่ลูกได้เจอกันแล้วนะครับ แม่ลูกได้เจอกันแล้วดีใจนะครับครับ
เดี๋ยวฝ่ายจะลีกูเลย
พี่ๆครับ ผมก็ปลื้มดีอกดีใจกับน้องกันด้วยนะครับที่ แม่ลูกได้เจอกันแล้วนะครับ นี่นะครับแม่น้องก็เรียกหาลูกเขาอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
โอ้ผู้คนลีกูเลย น้ำมันก็เลยยากเกิน ก็เลย
ครับ พี่ๆทุกท่านนะครับตอนนี้ผมไม่อยากบรรยายอะไรที่มากไปกว่านี้เลยนะครับพี่ๆดูเอากันแล้วกันนะครับแม่ลูกเขาเจอกันแล้วนะครับ ผมเองผมก็ดีใจแทนน้องก็ด้วยนะครับที่น้องก็ได้เจอแม่กันแล้วนะครับ ก็ ผมก็ ดีใจนะครับ ผมพูดผมเองผมก็พูดอะไรไม่ออกเหมือนกันนะครับผมก็ติดตามหา มาสองวันแล้วครับก็วันนี้ก็มาเจอแล้วนะครับพี่ๆนี่นะครับแม่น้องกับน้องก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ลีก็เลยเป็นแม่ตาอยู่นะเกอ ลีก็เลย เนี่ยไม่เป็นไรเลย
อย่าไปซอยนะพู ครับตอนนี้เขาถามว่า
ลีซอยผู้กูก็เลย
ผมเป็นใครนะครับ ผมบอกว่าผมเอาลูกมาส่งให้ผมติดตามหาแม่ให้เขานะ เกลิโยเกลิโย หนูพูด หนูพูดนะ ลังมาไว้แล้วนี่นี่เท่านี้นะได้น้ำคือบายอ่ะ
อย่าอังก็อย่าก็ยังก็เด้อไป
เออ แล้วไปทำยังไงไอ้ถูกไอ้โจรมันลักมาเนี่ยแล้วผมติดตามหาตั้งสองวันแล้วผมยังตามไม่เจอเลย เนอริโอก็เลย
ยังก็อย่าพูยังก็เด้อไป เราอีเราอีพูดเราอี
เออครับ พี่ๆครับตอนนี้ แม่ กับน้องเขาได้เจอกันแล้วนะครับ
สักเขาสักเขาอ่ะ
ครับครับก็ ผมก็ดีใจโอ้ยไม่ต้องไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกราบไหว้ผมนะครับไม่ต้องไม่ต้องครับ แม่ครับกับถึงกับหลั่งน้ำตาร้องไห้นะครับ คือก้มลงกราบผมเลยนะครับผมบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นนะครับ ผมเองผมก็ ช่วยเหลือเท่าที่ได้นะครับผมก็ พาน้องเขากลับมาหานะครับผมก็ดีอกดีใจแล้วนะครับที่เห็น แม่กับน้องได้เจอกันนะครับก็ต่อไปนี้ก็ผมก็ ไม่ขออะไรมากครับขอให้แม่เขาดูแลน้องให้ดีๆอยู่ในพวกเกีย
เออ
ก็กลับไปดูแลกันให้ดีนะครับก็อย่าให้พลัดพรากจากกันอีกนะครับ ก็ผมเป็นกำลังใจให้นะครับก็กลับไปดูแลน้องด้วยนะครับ เอาตามนี้ก็แล้วกันไม่ต้องกราบไหว้อะไรผมหรอกนะครับผมก็ช่วยเท่าที่ผมช่วยได้นะครับ ไอ้หนูเอ็งปลอดภัยแล้วนะรู้ไหม งั้นเอ็งก็กลับไปอยู่กับแม่เอ็งนะ รู้ไหม วันไหนถ้าคิดถึงลุงก็มาเที่ยวหาลุงได้นะ งั้นกลับไปอยู่กับแม่ก็ดูแลตัวเองให้ดีนะเอ็งอย่าซนแล้วไม่ต้องไปไหนนะรู้ไหม เชื่อฟังแม่ด้วยนะเอ็งจะไปไหนไกลนะ ป่าละแวกแถวนี้โจรมันก็เยอะ เอ็งกลับไปอยู่บ้านก็ไปอยู่กับแม่ให้ดีนะ โอเคก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับพี่ๆผมก็สองวันนะครับที่ผมออกมาติดตาม อ่า แม่น้องนะครับก็วันนี้วันที่สองก็เจอแล้วนะครับก็ ผมเองก็ได้ไปไปบนบานศาลกล่าว กับศาลในหมู่บ้านไว้นะครับก็ ให้ผมได้พบกับแม่น้อง ก็ ตอนนี้ผมก็ได้พบแล้วนะครับ ผมก็จะกลับไปทำ ตามคำสัญญา ที่ผมได้บนบานไว้กับ ศาลในหมู่บ้านไว้นะครับ ก็ไม่ หลังจากตอนนี้ไปผมก็ให้แม่กับน้องเขาได้กลับไปใช้ชีวิต กันอยู่ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ งั้นผมก็ขอเดินทาง พี่ๆกลับกันก่อนนะครับก็ ครับสองคนแม่ลูกก็ พากันกลับแล้วนะครับ ก็ผมก็คิดว่าหน้าบ้านเขาน่าจะอยู่ทางฟากนู้นนะครับ
เดี๋ยวทานะบ๊ายบาย
ครับครับโชคดีครับโชคดีกลับไปดูแลกันด้วยนะครับ ครับผมก็จะยืน ดูแม่น้องกับ เดินทางกันกลับก่อนฝั่งนู้นนะครับ กลับขึ้นฝั่งไปทางนู้นแล้วนะครับ ครับก็ขอให้โชคดี ปลอดภัยนะครับในการเดินทาง ครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องแสดงความดีใจกับน้องเขาด้วยนะครับที่ น้องเขาได้พบ เจอแม่เขาแล้วนะครับก็ทั้งคู่ ได้กลับ ไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วนะครับหลังจากพลัดพรากจากกันมา ประมาณ สามคืนนะครับที่ไปอยู่กับผมนะครับ ก็ ขอให้น้องกับแม่เขากลับไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ ตอนนี้ ก็ได้เวลาแล้วนะครับผมก็จะขอเดินทางกลับ กันเลยนะครับพี่ๆก็ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ พี่คนไหนที่รับชมในคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ กับผมด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ